สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
ไม่ขนาดนั้น
เอ่อ
ก็ก็มีมีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆก็ก็ยังมีว่างอยู่ก็ยังฝาก
ครับยังได้อีก
มีได้อีก
ยังได้อีกยังได้อีกครับผมยังว่างอยู่นะฝากทุกคนด้วย
จริงๆสนุกเนาะเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ช่วงปีใหม่ที่เราไปพักผ่อนมาครับแล้วก็ไปพักผ่อนของเราไปแล้วก็เราก็ไม่ไม่ได้เจอ
ผมว่า
ALIZ เลยครับแต่พอได้เริ่มปีใหม่ปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เจอกันถี่ขึ้นก็ทำให้เราหายคิดถึงกับ ALIZ ของเรามากขึ้น แล้วก็ได้ออกกำลังกายหลังจากที่ไม่ได้เต้นนานกลับมาเต้นแล้ว กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พอเราไปต่างประเทศเราได้พักผ่อนเราได้ refresh ได้ได้แบบ reset creativity ใหม่อะไรอย่างเงี้ยพอกลับมาก็รู้สึกว่ามีกำลังใจมากๆก็พร้อมที่จะทำงานปีสองพันยี่สิบสี่ให้ถึงเลยครับ
อ่า มาแล้วเข้าเรื่องวนมาเจอกัน
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตครับผมก็รอติดตามครับผม
อ่ะ
อัปเดตอัปเดตหน่อย
อัปเดตอัปเดตอัปเดตได้อัปเดตได้
อัปเดตนิดนึงได้
อัปเดตได้เอาเป็นว่า
อ่ะ
เอาเป็นว่าหลังจบคอน โฟร์อีฟ ก่อนเราค่อยว่ากันอ่าตอนนี้เราเราโฟกัสคอนของพี่สาวเราก่อนเอ
เออเออ เออ
เพราะว่า
อ
หลังจากวันนั้นก็เออก็รู้สึกว่าพี่ๆอยากที่จะรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างผมก็เลยไปถามทีมงานเลยครับ
อ่า
ทีมงานก็เลยบอกว่าอ๋อได้คอนเสิร์ตเราเนี่ยจะจัดอยู่ช่วงหลัง โฟร์อีฟ ครับผมนี่คือคำตอบที่ ATLAS ได้มาครับ
ไม่ไม่แต่ว่าช่วงไหนยังไม่ไม่ไม่ใช่หลังแล้วยังไม่ใช่ไม่บอกช่วงไหน
ไม่ใช่จัดโฟร์อีฟ เสร็จแล้วมาเลยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ อยากให้โฟกัสคอนเสิร์ต โฟร์อีฟ กันก่อนครับผม
ก็ต้องรอติดตาม
แต่ไม่แต่ผมว่าผมว่า บอกตรงเลยดีกว่า
ใช่
ว่าไม่ได้ไป <laughs> แต่
ไปดู
แต่เราจะไปดูแน่นอนเพราะปีที่แล้วเราไม่ได้ดูครับผมปี
ใช่ปีที่แล้วเราเป็น guest ก็ปีนี้เราคิดว่าเราเป็นคนชมดีกว่า
ใช่ แต่ที่ต่อต่อให้จะได้เป็น guest หรือไม่เป็น guest เราก็ให้กำลังใจพี่สาวอยู่แล้วครับผมแล้วปีนี้เตรียมดูเตรียมดูเต็มๆแล้ว ครับผมมีแน่ๆครับปีนี้
มีแน่ๆครับมีแน่
มีมีแน่ๆ
<laughs> พี่ถามผมไม่มั่นใจเลย
ๆทุกคนครับ เราจะมีคอนเสิร์ตแน่ๆครับผมฟันธง
เออ
แต่ว่ามันมันตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกที่เราประกาศเลยครับวันแรกวันแร่กวัน
ใช
fan meet
ใช่
มันมีปีนะผมที่เราได้บอกทุกคนไปก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ เราและทีมงานก็ตั้งใจแบบเตรียมงานกันอย่างเต็มที่ครับผมเพื่อให้แบบเพื่อให้คอนเสิร์ตมันเกิดขึ้น
ใช่ ใช่
ครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับใน Official ATLAS นะครับผมว่าแบบจะประกาศอะไรออกมาเมื่อไหร่
โอ้ย
อุ้ย
มันหลักหลักๆคือเราก็คิดว่าเราต้องออกกำลังกายกันมากขึ้นแหละเพราะว่า
ใช่
พอเป็นคอนเสิร์ตปุ๊บเวลาก็ต้องแบบยาวขึ้นกว่าโชว์ที่เราโชว์ปกติอะไรเงี้ยครับก็ต้องแบบออกกำลังกายให้เราแบบแข็งแรงขึ้นให้เราแบบอยู่ไหวจนจบคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
เซ็กซี่
บางคนก็มาเบเบลได้ไง
ใช่ใช่
มันไม่สามารถจะซีได้หมดหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอ
ไม่มันก็แล้วแต่แล้วแต่คนครับแล้วแต่ character แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันคือสิ่งที่มันจะเป็นความพิเศษในโชว์เรามากกว่า
อ่า
ก็เลยอาจจะยังพูดอะไรไม่ค่อยได้ ส่วน
อันนี้ก็บอกไม่ได้
ส่วนส่วนคนนี้ ไม่ได้คิดมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเก็บไป
อ่าเก็บไป
คุยกันใช่น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
อ่ะต้องเช็คเรตติ้งหน่อยเบ๋ๆก่อนว่า ว่าการละครในในบล็อกเราเนี่ยมันเออคนชอบเยอะน้อยแค่ไหน
อ่า
ล่าสุดนี้สุดยอดนะพี่บู
เออ
ฮ่องกงฮ่องกง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เขาเขาเป็นเขาเป็น
ที่เรา ก็เลย เรามาดูกัน เหมือนแข่งใส่กันแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แหละ
เฮ้ย
เออไม่เป็นไรพี่นายตอนนี้เขาขึ้นเป็นผู้จัดละ
อ่า
ผู้จัดผู้จัดละครการแสดงงานลาไปแล้ว
เจ็บปวดโอ้
ให้อย่างนั้นเจ็ดคนได้ไหม
แล้วแต่เรื่องแล้วแต่เรื่องแล้วแต่เรื่องแล้วแต่บทบาทครับผม
แล้วแต่เรื่องแล้วแต่เรื่อง
พี่เจษ พูดหน่อยเรา
จะได้ชมอะไรจาก ATLAS ก่อนคอนเสิร์ต
ระหว่างรอคอนเสิร์ต
ก็ก็คงมีได้ได้พบเจอตามงานครับผมผมคิดว่านะก็ หลักๆคือตามทาง Official ได้เลยฮะแล้วก็แน่ๆเราจะมีพวกคลิปพวกแบบ ATLAS Play หรือว่าเกมอะไรต่างๆที่เราเล่นก็อาจจะมีปล่อยมาทยอยเรื่อยๆครับผมก็ฝากติดตามทาง Official น่าจะแม่นยำ
เรื่องของไลฟ์สไตล์
เออ
แบบ
เออ
คอนเทนต์อะไรเอ่ย
เออ
มากขึ้น
เออ
ตอนตาม
อ่า
เป็นที่ดี
พูด
ไปขนาดที่ดีไปขนาดที่ดี
พูดถึงเรื่องเพลง
อ่า
ยังไงพี่ภูมิ
อ่า
มีครับ
อ่า ใช่
แน่นอนครับผม
อ่า
อ่าด้วยความที่เพลงเราก็ยังมีไม่ไม่ได้เยอะมากก็แหละต้องมีการปล่อยเพลงออกมา
อ่า อ่าใช่ใช่
รับ รับกับคอนเสิร์ตครับผมก็เป็นปกตินะครับผมซึ่งปีนี้เราก็จะปล่อยเพลงออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เหมือนล่าสุดที่ทำสิ่งเพลง อะไรนะครับ
อันนี้ก็ยังไม่ทราบ
อันนี้อาจจะยังบอกไม่ได้
อันนี้ก็รอดูครับผมเพราะว่ามีอะไรมาให้ไม่หายเหงาอยู่แล้วไม่ไม่หายเหงาไม่ไม่เหงาอยู่แล้วครับ
เออ ไม่คุยแก้เหงาแน่นอน
ก็ ใช่ก็ออกมาออกมา
บอกแล้วไม่ตื่นเต้น
เออ
บอกได้คือมีแน่นอน
อ่า
ความลับเราเยอะเนาะวงเราอะ
เออ เพราะล่าสุดก็เพิ่งประชุมกันไปครับผมว่าก็แบบเออก็เตรียมเตรียมการเต็มที่ครับผม
ได้ครับ
ใช่ แล้วพี่จะพูดอะไรทุกคนดูแบบ ไม่ไม่ได้กลัวหลุดครับแต่บางอย่างก็ยังแบบยังอยู่ใน process อยู่จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยอ่ยากอยากที่จะแบบ
ใช
confirm จริงๆแล้วก็รอบอกทุกคนจริงๆพร้อมกันครับ
ครับผม
ครับผม
ไม่จริงๆหลักๆเราไม่กล้าพูดออกไปเพราะเหมือนคือบางทีถ้ามันยังไม่ firm อะครับแล้วถ้าเกิดเราพูดออกไปแล้วบางคนอาจจะแบบคาดหวังอะไรอย่างนี้แล้วถ้ามันไม่เกิดขึ้นขึ้นมาเราก็รู้สึกแย่ที่เราให้ทุกคนได้หวังสิ่งนี้ไป
อ่า เออ ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร ครับผม
ครับ
เขาว่ากันว่าว่านี่เป็นยังไง
อันนี้ยกมาเลย
สีขาวนี่คือ
ความบริสุทธิ์ผูกพัน
ความบริสุทธิ์
แต่แต่ในสีเทานะ
พี่นายแอบติดเขานะ
มีขาว
ไม่แต่ผมผมว่านี้ก็ก็ต้องยกความดีความชอบให้ทุกคนแหละครับผมก็ก็ทำให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบช่วยเหลือกันรักกันครับผมก็ดีใจที่เห็นทุกคนรักกัน
ได้
เพราะว่าล่าสุดงานเมื่อวานเนี่ยเห็นเลยเราแบบมา แค่นี้เราต่อรถไฟเข้าไปในงาน ผมเห็นคลิป TikTok เรียกต่อต่อคิวเลยรถไฟเข้าไปในงานเหมือนกัน
อ๋อ
ชอบมากๆน่ารักมากเลยครับขอบคุณทุกคนมากๆ
ใช่ครับ จริงๆเขา เขาคิดขึ้นมากันเองเลยนะครับผมแล้วเราก็แต่ว่าเราก็มีมีเห็นมีติดตามเราก็เซอร์ไพรส์ว่าอุ๊ยอันนี้น่ารักจังเลย
น่ารักมาก
เออ
ครับแล้วก็ทุกคนมีระเบียบมากครับผมก็พวกเราภูมิใจในตัวคุณ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ